น้ำนั้นเกิดขึ้นมาจากผืนป่า เมื่อมีป่ามากมายก็เกิดความชุ่มชื้น ฝนเทกระหน่ำตกลงมา กลายเป็นสายน้ำป่าไหลหลาก ลงสู่เบื้องล่าง แม่น้ำลำคลอง สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ใกล้เคียง และพื้นที่ห่างไกลที่สายน้ำนั้นไหลผ่านไป เป็นแหล่งหากินให้ทั้งคนและสัตว์ป่าทั่วๆไป สมัยก่อนการเดินทางสัญจรไปมา ก็ใช้สายน้ำพวกนี้แทบทั้งสิ้น ด้วยการไปทางเรือมันสะดวกรวดเร็วมากกว่าเกวียนที่ต้องลัดเลาะไปตามป่าเขาตามดง เสี่ยงภัยอันตรายทั้งจากสัตว์ป่าและโจรผู้ร้ายที่มีอยู่อย่างมากมาย แม่น้ำใหญ่ระหว่างผืนป่าใหญ่และแหล่งชุมชนที่อยู่อาศัย แม้จะอยู่ห่างไกลกันอยู่พอสมควร แต่มันก็เป็นที่หากินของทั้งสัตว์ป่าและผู้คนที่อยู่อาศัยในละแวกนั้น กลางลำน้ำใกล้กับผืนป่า เป็นน้ำวนขนาดใหญ่ที่เกิดจากโพรงหิน มันเป็นส่วนที่มีเวิ้งกว้างขวางออกไปมากกว่าส่วนที่อื่นๆของแม่น้ำ ละแวกนั้นมันมีปลาน้อยใหญ่ชุกชุมอยู่อย่างมากมาย เป็นที่รู้กันดีของคนทั่วไปที่หากินอยู่กับน้ำ ชาวบ้านในพื้นที่จะเข้าไปหาปลากันอยู่เป็นประจำ และโดยความที่มันอันตรายจากน้ำวนที่มีขนาดใหญ่ก็มีความเสี่ยงอยู่มาก หลายคนก็เอาชีวิตไปทิ้งมาแล้วด้วยความประมาท ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปใกล้กับมัน เพราะเมื่อเวลาที่มันดูดลงไปนั่น มันจะหายไปทั้งเรือทั้งคนเลยทีเดียว ชาวบ้านจะรู้กันดีว่ามันอยู่จุดไหนบริเวณใด เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้น เป็นน้ำวนอยู่ตลอดเวลา หากว่าเกิดขึ้นมันก็จะดูดเอาทุกสรรพสิ่งหายลงไปทั้งหมด อาจจะด้วยว่าบางครั้งมันมีบางอย่างไปอุดตันอยู่ หรือไม่ก็เกิดสาเหตุใดขึ้นก็ไม่มีใครทราบได้ คนที่หมู่บ้านของข้าพเจ้าเองก็พากันไปตายมาแล้วหลายราย ยังไม่รวมหมู่บ้านอื่นๆอีก แต่ดีว่าแม่น้ำแถบนั้นมันไม่ใช่เส้นทางสำหรับการเดินทางผ่านไปมา ไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีการตายกันเกิดขึ้นมากกว่านี้ และคนที่โดนน้ำวนนั้นดูดจมหายไป เมื่อไปโผล่ที่ใด ก็มักจะลอยอืดขึ้นไปติดอยู่ตามกิ่งก้านของต้นไม้ ที่อยู่ตามริมแม่น้ำ กลายเป็นอาหารของสัตว์ป่าและสัตว์น้ำต่อไป เพราะไม่มีใครรู้ว่าร่างนั้นจะไปโผล่ที่ไหน เมื่อตามหาไม่เจอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย สัตว์ป่าที่ได้เหยื่อที่ลอยอืดขึ้นมาด้วยนั่นก็คือเสือ ที่ผืนป่าไหนๆก็มีเสือด้วยกันทั้งนั้นในสมัยก่อน นอกจากชาวบ้านที่หากินกันอยู่ตามลำแม่น้ำแล้ว ก็ยังมีพรานที่หากินโดยการล่าสัตว์อยู่ตามป่าแถบๆนั้นด้วย เพราะพรานจะมีความชำนาญในการเอาตัวรอดจากสัตว์ป่าได้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของพรานอยู่แล้ว แต่กับคนที่หากินอยู่กับแม่น้ำ คนพวกนั้นก็จะรู้ดี และจะไม่ยอมเข้าไปที่ฝั่งอย่างเด็ดขาดโดยเฉพาะกับผืนป่าใกล้ๆกับวังน้ำวนนั่น เพราะอาจจะขึ้นไปถูกสัตว์ป่าฆ่าตายเอาก็ได้ง่ายๆเพราะว่าไม่ได้มีแค่เสือที่น่ากลัวเท่านั้น มันมีทั้งช้างป่าและกระทิงดุร้ายที่หากินไปทั่วผืนป่าใกล้ๆกับแม่น้ำ ตาเลิศแกมีอาชีพเป็นพรานอยู่หมู่บ้านใกล้ๆกับหมู่บ้านของข้าพเจ้าแต่รู้จักมักคุ้นกับปู่ของข้าพเจ้าเป็นอย่างดีเพราะเคยเที่ยวเตร่กันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆโน่นแล้ว และตาไพอีกคนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของปู่ที่แกชอบหาดักกุ้งดักปลาอยู่ตามแม่น้ำมากกว่าเพราะไม่ถนัดในเรื่องของการล่าสัตว์อีกทั้งแกเป็นคนที่กลัวปืนมากเพราะพ่อของแกเองก็เคยถูกปืนลั่นใส่ขาจนกระดูกแตกกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิตสมัยที่แกยังเด็กและเห็นด้วยตาของตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีติดตามมาจนโตตาเลิศแกเคยไปพบเจอเข้ากับเสือกำลังกินซากของคนอยู่ ที่มันลากขึ้นมาจากน้ำเอาเข้าป่าไปอยู่หลายครั้งแต่แกก็ไม่เคยไปยุ่งกับมันจนกว่ามันจะกินเหยื่อจนหมดและทิ้งเศษซากกระดูกเอาไว้ถึงได้ห่อเอากลับไปด้วยเผื่อว่าญาติพี่น้องใครหายไปจะได้รู้เพราะส่วนใหญ่อาจจะมีเสื้อผ้าที่เหลืออยู่ให้พอจำได้ พรานอีกหลายคนก็มักจะทำเช่นเดียวกันกับแกเพราะลำพังชาวบ้านที่พายเรือออกตามหากันนั้นยากลำบากที่จะเจอเพราะไม่รู้ว่าเมื่อล่างนั้นไปโผล่ที่ไหนและถูกสัตว์ป่าลากไปกินอยู่บริเวณใดหรือไม่ก็อาจจะเน่าเปื่อยเศษกระดูกจมน้ำหายไปไม่มีวันที่จะเจอได้อีกเลยก็เลยต้องอาศัยพรานพวกนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาสมัยก่อนนั้นเห็นเสือหากินอยู่ในป่าแถบนั้นหลายตัวต่อมาก็เหลือเพียงแค่ตัวเดียวไม่รู้ว่าที่เหลือมันไปหากินที่ไหนกันหมดและก็ไม่เคยมีใครพบเห็นพวกมันอีกเลยนอกจากตัวที่เหลือที่เห็นกันอยู่เป็นประจำตัวเดียวเท่านั้น ที่รู้ก็เพราะว่ามันไม่เหมือนใคร ก็คือใบหูกับหางของมันที่ขาดแหว่งหายไปเป็นเอกลักษณ์ก็คงน่าจะเกิดจากการต่อสู้กันเองเพราะมันดูจะเป็นเสือแก่ไปไหนมาไหนไม่ได้หรือล่าเหยื่อลำบากไม่เหมือนพรรคพวก ธรรมชาติของสัตว์ป่าที่ผู้อ่อนแอกว่าก็จะถูกขับไล่ออกจากฝูง เสือแก่มันก็เลยวนเวียนอยู่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำเพราะว่ามันเคยได้เหยื่อโดยที่ไม่ต้องออกแรงล่าให้เหนื่อย ตาเลิศแกจะเข้าป่าล่าสัตว์สัปดาห์ละ2 ครั้ง ได้สัตว์ป่ามาก็เอาไปขายบ้างเก็บไว้กินบ้างได้หลายวัน ส่วนตาไพแกต้องออกไปกู้ไปเก็บลอบดักปลาอยู่ทุกวันเป็นชีวิตของชาวบ้านทั่วไปไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติมากไปกว่านั้น เช้านั้นตาไพแกก็ออกไปเก็บกู้อุปกรณ์ดักปลาของตนใกล้ๆกับวังน้ำวน มีชาวบ้านอีกหลายคนที่พายเรือตามๆกันไปห่างๆมันเป็นช่วงเวลาที่จะไม่เกิดน้ำวนคนหาปลาจะรู้กันดีเพราะเป็นหน้าแล้งที่น่ากลัวที่สุดก็คือช่วงหน้าฝนที่มีทั้งน้ำป่าเข้ามารวมกับน้ำในแม่น้ำ แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่เคยเกิดเลยแต่ไม่มีใครจะคาดเดาคะเนได้ช่วงนั้นเป็นช่วงน้ำลดทั้งชาวบ้านคนอื่นๆและตะไพก็พายเรือผ่านไปปกติจนเก็บกู้เครื่องมือหากินจนเสร็จก็วนกลับมาเพื่อจะไปทางอื่น จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นน้ำมันวนขึ้นมาอย่างกระทันหันอย่างไม่คาดคิดจากจุดเล็กๆก็กลายเป็นเวิ้งใหญ่อย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว เรือของชาวบ้านรวมทั้งของตะไพสามลำถูกดูดใกล้เข้าไปพากันจ้ำอ้าวพายสุดชีวิตแต่มันก็ช้าไป เรือทั้งสามลำและคนถูกดูดหายไปในพริบตาต่อหน้าต่อตาของชาวบ้านอีกหลายราย เหตุการณ์ครั้งนี้มีคนถูกดูดเข้าไปถึง3 ราย กว่าญาติๆและชาวบ้านจะรู้ก็บ่ายๆ ต้องรอจนถึงเช้าของวันรุ่งขึ้นถึงจะได้ออกไปตามหาเพราะไม่รู้ว่าร่างของทั้งสามนั้นจะไปโผล่ที่ไหนเช้าวันรุ่งขึ้นตาเลิศที่อยู่คนละหมู่บ้านก็แบกปืนเข้าป่าไปล่าสัตว์ตามเดิม ยังไม่รู้ข่าวคราวอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้น การเข้าป่าก็จะลัดเลาะตามแม่น้ำเหมือนที่เคยทำมาก่อนที่จะแยกเข้าไปที่ป่าลึกไกลๆกับเวิ้งใหญ่ที่เป็นแอ่งน้ำวน นั่งห่างอยู่ทั้งคืนก็ได้แบกเอากวางขนาดพอเหมาะออกมาได้ตัวหนึ่งเดินผ่านเวิ้งวังน้ำวนออกมาได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ไปเจอเข้ากับตาไพรนั่งตัวเปียกปอนอยู่ที่ริมแม่น้ำ ที่แปลกก็คือ ตาไพรแกชอบหาปลาจะไม่ยอมขึ้นมาบนฝั่งอย่างเด็ดขาดแต่เห็นว่าตาไพรนั้นเป็นญาติกับปู่ก็เลยร้องทักทายออกไปบ้างแต่ตาไพรกลับหันมามองไม่ยอมตอบโต้ไม่พูดจาไม่บอกอะไรทั้งสิ้น ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ก็ยิ่งรู้สึกแปลกๆเพราะว่าตาไพรแกจ้องมองตาแทบจะไม่กระพริบ เห็นดวงตาออกแดงๆก็คิดว่าคงจะเกิดจากน้ำที่เข้าตา แต่เมื่อยิ่งเข้าไปใกล้มันกลับแดงฉานมากขึ้น จู่ๆมันก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองอำพัน ไวเท่าความคิดมือทิ้งกวางที่แบกอยู่ตวัดปืนขึ้นมาเตรียมจะยิงแต่ยังไม่ทันที่จะยิงตะไพรก็ลุกกระโจนใส่เข้าก่อนแต่มันก็ยังช้ากว่าปืนเพราะระยะห่างกันเกือบจะ5-6 วาแม้ว่าร่างนั้นจะว่องไวรวดเร็วแค่ไหนก็ตามกระสุนพุ่งเข้าไปกลางหน้าอกของมันแต่ไม่สามารถจะหยุดมันได้ก็เพราะว่าร่างนั้นมันไม่ใช่ตาไพรแต่มันเป็นเสือลายพาดกรแก่ๆตัวนั้นที่แกรู้จักมันเป็นอย่างดีก่อนที่มันจะพุ่งมาถึงตัวก็พอมีจังหวะที่จะหลบลอดจากคมเขี้ยวของมันได้ ปล่อยให้มันเลยถลำออกไปแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปอีกหลายนัดเพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่สามารถที่จะแว้งกลับมากระโจนเข้าใส่ได้อีกกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของมันแล้วก็ดิ้นรนล้อลั่นสุดชีวิตก่อนจะขาดใจตายในที่สุดเสือแก่มันไม่ได้มีฤทธิ์เดชอะไรมากแม้จะกลายเป็นเสือสมิงแต่ยังแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตาไพ หลังจากจัดการถลกเอาหนังเสือสมิงติดมือกลับไปด้วย แกก็ได้ไปแวะที่หมู่บ้าน เพื่อไปถามข่าวคราวจากปู่ว่าอะไรเป็นอะไร สุดท้ายถึงได้รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็เลยได้บอกจุดที่พบเจอเสือสมิง แล้วก็กลับไปที่หมู่บ้านของตน ปู่กับชาวบ้านก็พากันออกไปตามหาร่างของตาไพจนเจอ และชาวบ้านอีก2 คน ที่อยู่ไม่ไกลกันมากนัก กับบริเวณเดียวกันที่พบซากของเสือสมิง แต่ร่างของตาไพนั้นถูกเสือสมิงกัดแทะไปหลายส่วน จากคำบอกเล่าของตาเลิศเข้าใจกันว่า มันคงจะกลายเป็นเสือสมิงมานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งจะมาเป็นตอนที่กินตะไคร้เข้าไป เพียงแต่ว่าไม่เคยมีใครได้รู้ได้เห็นมันมาก่อน แม้แต่พรานที่พากันเข้าป่าอยู่เป็นประจำ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมาโชคร้าย ถูกฆ่าตายไปจนได้ แม้จะไม่เคยมีใครถูกมันฆ่าตายมาก่อนก็ตาม ชาวบ้านหรือพรานจะได้ไม่มีใครหลงเข้าไปเป็นเหยื่อให้กับมันได้ หลังจากที่ตะเลิศแกฆ่ามันตาย ก็ได้มอบหนังของมันไว้ให้กับปู่ชิ้นหนึ่ง แต่ปัจจุบันไม่รู้ว่าไปอยู่กับลุงป้าน้าอาคนไหนแล้ว เพราะต่างก็แยกย้ายกันไปปักหลักทำมาหากินที่อื่นกันหลายคน เหลือเพียงแต่ครอบครัวของข้าพเจ้าที่ยังอยู่ที่หมู่บ้านเดิมมาจนถึงปัจจุบัน